ดีค่ะ เพื่อนๆ ที่น่ารักทุกๆท่านนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่บ้านเพื่อนพิม ชาแนลนะคะ วันนี้เพื่อนพิม มาทานแกงไตปลากะทิใส่ไก่นะจ๊ะ มาดูหน้าตาที่ พร้อมทานนะคะ นี่นะคะเพื่อนๆจะไม่เข้มข้นมากเพราะว่าเราใส่กะทินะจ๊ะ ผักก็จะมีหลากหลาย เห็นไหมคะผักสดเขียวๆ อันนี้ก็ผักอ่อมแซบนะที่เราปลูกเองอยู่ข้างบ้าน เด็ดๆมาล้างๆแช่น้ำเกลือดีๆนะคะมีมะเขือแล้วก็มี นี่จ้ะเพื่อนๆจ๋านี่แตงลายเนาะ แตงลายตัดกรอบๆเนาะ ผักกาดหอมผักชี ต้นหอม แล้วก็ผักที่ปลูกเองแล้วนี่ค่ะ เห็ดเข็มทองผัดน้ำมันงานะจ๊ะ เห็ดเข็มทองผัดน้ำมันงา น่าทานอย่างไรดูสิคะเนี่ย ผัดใส่ต้นหอมแล้วก็หอมใหญ่นะคะ นี่น่าทานมากหอมหอมชิม ชิมนะคะ หอมน้ำมันงามากกรึบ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 นะจ๊ะนี่ แล้วก็ ทานด้วย ปลา ทอดกรอบนะจ๊ะ ปลาทอดกรอบอันนี้เป็นปลาโอนะคะปลาโอตัวเล็กๆแดดเดียวจ้ะ แดดเดียว นู้นมองไปไกลๆ <laughs> ผลไม้ของเรานะส้มเราก็ทานหมดไปแล้วมีเฉพาะกล้วยนะคะซึ่งเราทานไปแล้วตอนเช้านะจ๊ะ เริ่มจาก เห็ดเข็มทองผัดน้ำมันงาก่อนนะจ๊ะ ซึ่งเป็นของจืดๆ ฟินฟินเวอร์เวอร์นะจ๊ะ วันนี้ข้าว ขออนุญาตนะคะเพื่อนๆ ช้อนก่อนนะจ๊ะ ช้อนกลางช้อนกลาง ทานคนเดียวแต่ก็ต้องช้อนกลางนะจ๊ะ เพื่อความสะดวก ในการตัก แกงเผ็ดเราอาจจะทานไม่หมด ภายในมื้อเดียวเนาะ แต่ว่าผัดจืดเรา จะต้องหมด สามารถใช้ช้อนอันนี้ได้เลยเพราะเราจะต้องทาน เล่นๆจนหมดนะจ๊ะ บ่อยากสิว้าวบ่อยากสิว้าวนะจ๊ะ แกงเผ็ดแกงเผ็ด Enjoy eating อีกแล้วนะจ๊ะ โอ้ย sorry ทานน้อยๆก่อนนะจ๊ะเพื่อนๆ ดูซิเป็นยังไงบ้าง เลิศ เลิศเลยเลิศเลย หยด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  <laughs> หยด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 โอเค อร่อยอร่อยอร่อย หิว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 โอ้โห โอ้ไตปลาและกะทิก็เข้าเนื้อใน เข้าเนื้อมันเขาเรียกมันอะไรนะมันเทศเนาะมันเทศ มากๆเลยจ้ะเพื่อนๆ อร่อยมาก ผมจะเริ่มอันไหนดีนะคะอร่อย อร่อยหมดทุกสิ่งอย่าง ปลาทอดเพื่อนดู อร่อยไหมคะน่าอร่อยเนาะ ทุกคนทานข้าวกันแล้วยังจ้า มาทานด้วยกันนะคะ เพื่อนๆดูฟักทองนะเพื่อนพิมพ์ใช้ชิ้นโตมากฟักทองแต่เราต้มแบบนุ่มหมดแล้วนะจ๊ะ สุกแล้วนุ่มแล้ว นี่ ปั๊มคินปั๊มคิน ขออภัยนะคะทานไปด้วยคุยไปด้วย เพื่อนพิมพ์เปิดร้านไปด้วยนะคะเพื่อนๆ ถ้าเผื่อมีเสียงลูกค้ามาเรียกก็จะ ถ้าเป็นจังหวะที่ คลิปยาวพอสมควรเพื่อนพิมพ์ก็จะ อาจจะต้องขออนุญาตลาเพื่อนๆไปเลยเนาะ แต่ตอนนี้ยังไม่มีนะจ๊ะ <laughs> ยังไม่มีใครมา ช่วงเช้ามาไปรอบหนึ่งแล้วนะคะ ฟักทอง ฟักทอง เดี๋ยว มื้อต่อไปเราจะทาน ขนมจีนนะจ๊ะ อันนี้เราทำไว้หม้อเบ้อเร่อเผื่อทานขนมจีนเนาะ มายั่วๆเพื่อนๆอีกแล้ว ปลาทอดนะคะ กรอบ หัวก็ทานได้ด้วยนะคะเพื่อนๆเนี่ย หัวก็กรอบ อร่อยทุกอย่าง อร่อยคือ ถูกใจ <laughs> แล้วก็ชอบ เพราะว่าอร่อยของแต่ละคนไม่เหมือนกันนะจ๊ะ <laughs> ชอบแบบไหนก็อร่อยแบบนั้นน่ะเนาะ วันนี้ไม่เผ็ดมาก ผักก็เยอะๆเพื่อนๆ นี่นะคะ Number one เลยนะคะ นั่งทานข้าวบ่นไปนะจ๊ะบ่นไป ผักทุกอย่างมีการล้างที่แบบใช้เวลานานมากเลยค่ะเพื่อนๆเนาะ <laughs> โอ้ย เริ่มเผ็ดเริ่มเผ็ดเริ่มเผ็ดนะคะ แต่ก็ยังไหวอยู่ ได้มาครึ่งจานแล้วค่ะเพื่อนๆ <laughs> อิ่มทั้งวันเลยค่ะวันนี้ รู้สึกจะ เริ่มอืดๆเริ่มอืดๆ <laughs> ในแกงวันนี้นะคะ นอกจากเราใส่ใบมะกรูดแล้วนะคะ เพื่อนๆ เราก็จะใส่ใบโหระพาลงไปเยอะมากเลยนะคะ เพราะว่าใบโหระพาเนี่ย เหมาะกับที่เราแกงเป็นพวกฟักทองนะ หรือว่าพวกมัน ต่างๆเนี่ย พวกมันพวกฟักทองอาจจะทำให้ท้องอืดท้องเฟ้อได้นะคะ ท่านที่ ย่อยยาก หรือ เป็นกรดไหลย้อนนะคะ ก็จะต้อง เวลาแกงเนี่ยจะต้องใส่ ใบโหระพาเยอะๆนะคะ เพื่อลดอาการท้องอืดท้องเฟ้อนะคะ และพวกผักสดเนี่ยอย่างเงี้ยค่ะ ผักสดที่เป็น แตงกวา แตงร้าน ที่เป็นผักแก้มนะคะ ก็ควรจะเคี่ยวให้ละเอียดนะคะ โอ้โห จานเบ้อเร่อใกล้หมดแล้วค่ะทุกคน พาทุกคนมานั่งทานข้าวพูดคุยวันนี้ก็ใช้เวลา นานนิดนึงนะจ๊ะ อร่อยยั่วๆนะคะทุกคนนะคะ ก็คิดถึงพี่ๆเพื่อนๆทุกทุกคนเลยนะคะ ใกล้จะปีใหม่กันแล้ว เตรียมตัว จะ เดินทางไปต่างจังหวัดหรือไปเที่ยวที่ไหนกันบ้างจ้า มีโปรแกรมจะไปที่ไหนกันเอ่ย กางเต็นท์ปีนเขา เที่ยวทะเล รีสอร์ทตากอากาศ <laughs> หรือว่า อยู่กับบ้าน เพื่อนพิมพ์ก็คงเลือกข้อสุดท้ายเองแหละจ้ะเพื่อนๆ เนาะ เลือกข้อสุดท้ายเหมือนเดิม ปลาหมดไปซีกเดียวเพื่อนๆอิ่มแล้วนะจ๊ะเอาทำมาหมด แกงเผ็ดเกือบจะหมดนะจ๊ะเห็นไหมนะ ส่วนผัด ก็ เดี๋ยวทานเล่นนะคะ ข้าวก็หมดค่ะเพื่อนๆ ทานหมดเลยเนาะ ต้นหอมหอมแดงใส่เยอะๆ ช่วยลด หวัดคัดจมูกนะคะ ค่ะเพื่อนๆก็รบกวนเพื่อนๆมา เยอะพอสมควรแล้วนะคะ คลิปนี้ก็ใช้เวลาไปประมาณ 17 นาทีนะคะ ก็จะต้องขอ ลาเพื่อนๆไป เพียงแค่นี้นะคะ เพื่อนพิมพ์จะไปทาน ผัดจืดผัดผักผัดเห็ดให้หมดนะคะ แล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่ ในคลิปต่อๆไปนะจ๊ะขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชม รักษาสุขภาพกันนะคะ ขอให้โชคดี Merry Christmas and Happy New Year everybody. Love you. Thank you so much.